ปวดไหน
ปวดตรงขาแล้วก็ตรงข้อมือ
เราอาจจะได้รับอิทธิพล
แน่นอน
จากคุณแม่มา
แน่นอน
มา อันนี้ได้รับมาครึ่งเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เสกวิชาโยกเยก วิชาโยกเยกเป็นหนึ่งในวิชาของพี่ ซึ่ง <laughs> ชอบเลยเนี่ย ทันไหมโยกเยกเนี่ยโยกเยก ทันไหมน้ำท่วมเมฆอ่ะใครได้ยินบ้างใครเคยได้ยิน เห็นไหม ผีออกแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เปล่าเลย
เอ้าเคาะแล้วนะนี่ไปทำสัก300เหมือนกันนะ ล่มดำอย่างเดียวเหมือนกัน อ่ะลงมาเนาะ เห็นไหมมาเลยเห็นไหมน่ะ ผีกำลังมา เอาใส่ไว้ สวมคอไว้จะได้ขับออกให้หมด ดีแล้วดีแล้ว เอาไหม ทำอีกแค่300อ่ะ ชำระหนี้สงฆ์เนาะ
ยังไม่บายเลย
อีก4 นาที รถติด เลยช้า
เอ้าลงแล้วมีอะไรแล้ว
นั่ง
เดิน
ได้ยินเสียงร้องตัว
ลงไหม
ก็ยังมีตรงข้อเท้าที่มันเป็น
มาคาถามา อันนี้มีผีใต้หูด้วยนะเห็นด้วย อ่ะน้องลงไหมเดี๋ยวดูสิ ยังไง
ตรงนี้ทั้งสองข้าง
มาเดี๋ยวเคาะตรงนี้ให้ เดี๋ยวไปเคาะข้างล่างเคาะนี่ปึ๊บ
คน
มันก็จะไล่ลงไป
เป็นที่ขามาที่ขา
อ่ะ
เส้นยืด3 นาที
ดีแล้วลองเดินดูสิ
แต่ต้องเดินไปที่เดิน
นะดีแล้วนะ0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้อง
ก็ 90%
จ้ะโชคดีนะไปทำบุญนะไปรับเมนูมนุษย์เมนูผี